เอาต่อไปเลยครับผมต่อไปแล้วก็ไปด้วยครับผม เราตามหลังต่อเลยครับผมต่อไปนะครับผม นู่นครับ เราจะไม่เข้าไปข้างในแล้วครับผมเดี๋ยวไอ้นั้นมันจะ ลงใส่หัวเรา เดี๋ยวฟ้ามยังลงใส่หัวเราเราจะไม่ไปเด็ดขาด ใช่ครับผมอันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูครับธรรมชาติครับผม เดี๋ยวต้องเดินดีๆครับเดี๋ยวจะโดนธรรมชาติลงโทษครับผม นี่เขาบอกว่าให้เข้าได้ครับผมเนี่ย ใช่ป่ะผมก็อ่านหนังสือไม่ออกครับผมเขาบอกว่าให้เข้านะครับผม ผมจะไปกราบศาลนะครับผม ไม่ใช่ศาลไข่ฟงนะครับผม อันนี้ศาลเจ้าที่ครับผม จะให้ดูครับ น่าจะเห็นอยู่ครับผม อันนี้คือศาลเจ้าที่ครับผม เขาจะมาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่นะครับ ศาลตาแล้วครับผม ไม่มีที่ไว้เขย่าด้วยครับผม ไม่มีที่ไว้เขย่าครับผมก็จะไม่เขย่าแล้วผมจะไปแล้ว เนี่ยผมก็จะเขย่าตัวผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมก็จะแช่ขาผมครับขาผมตึงข้างหนึ่งมันไม่ได้ยินครับผม เวลามันเดินแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ขามันตึงข้างหนึ่ง พอเรียกแล้วมันไม่ได้ยินมันจะชอบอยู่ข้างหลัง มันจะเดินในตามขาซ้ายไม่ทันครับผม มันเรียกไม่ได้ยินมันตึง ดูครับผม ชุมหนังชุบภาษาควานี่ฉันนั่งไข่เดือรู้สันนี่ นี่ผมจะบอกว่าเขามันนั่งจูจีดูดีกันครับผม อันนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยนกกระยางครับผม เขาไม่ให้ลงไปข้างล่างนะครับ ไอ้บ่อนี้ถ้าเกิดเราตบมือนะครับถ้าเกิดเราเสียงแหกปากดังๆนะครับผมมันจะผุดขึ้นครับผมเนี่ย เวลามีคนมาเสียงดังนี่มันจะผุดขึ้นแบบนี้ครับ ผมจะถอก ไม้เซลฟี่นิดหนึ่งครับผมไม่ได้ถอกอย่างอื่นนะครับ นี่ครับผม เอาไม้ครับลงไปข้างล่างนะครับไม้แค่นี้เองเมื่อก่อนนี้ผมโดดลงไปข้างล่างเลยครับผม สมัยก่อนนะครับผมโดดลงไปข้างล่างเลยครับผม อันนี้ผมจะถ่ายให้ดูหน้าเจ้าหน้าที่นิดหนึ่งว่า นี่ครับเจ้าหน้าที่นะ นี่เขามาลงทะเบียนนะครับผม ไม่ใช่ลงทะเบียนคนยากจนนะครับผมลงทะเบียน คนที่เขา อยากมาแช่นะครับไอ้ลงทะเบียนคนยากจนมันผ่านพ้นมาตั้งนานแล้วนะครับผมอันนี้เขามา ลงทะเบียนเพื่อว่าจะมาแช่นะครับผม
น้ำเปล่ามี
นี่ดูกันชัดๆเลยครับสวัสดีครับ นี่ครับจะรีวิวให้ดูแบบใกล้ๆเลยครับเดี๋ยวผมจะโยนโทรศัพท์ลงไปข้างล่างนะครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยครับผม เอาไม่ใช่ครับผมมีอยู่เครื่องเดียวครับผม ถ้าผมมี2เครื่องผมจะโยนลงไปนู่นเลยครับแล้วผมก็จะขอ อนุญาตเจ้าหน้าที่ยอมเสียค่าปรับครับแล้วก็จะมุดลงไปดำเอากลับมานะครับผมอันนี้มันพอดีมันจะมี มันไม่ถึงเครื่องดีครับเพราะว่ามันหน้าจอข้างในมันก็แตกไปครับมันน่าจะเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของเครื่องหนึ่งครับผม ถ้าผมมี2เครื่องผมจะโยนลงไปอย่างนี้เลยครับผม
แล้วมันก็มัน มีปลาได้ไงเราปลาไม่มีหรอก ปลามีได้หรอ
ไม่มีปลามีแต่ปลาที่ว่ามันทนความร้อนได้มี มี อันนี้ผมมากับพี่ชายแล้วก็หลานครับผม
น้ำมันออกมาจาก เรื่องน้ำเย็น
อันนี้นะครับตัวหนังสือครับผม
นี่คือน้ำเย็นนี่น้ำร้อน
นี่ครับบ่อน้ำร้อนครับผมถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นนะครับผม อันนี้เขาสลักเป็นตัวหนังสืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าผมอ่านหนังสือไม่ออก สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ครับ ต่อนะครับผมอันนี้ผมจะ รีวิวให้ดูนะครับ ว่าเขาแช่กันยังไงนะครับผม คนแก่ที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับผมเขาจะมาแช่ตรงนี้นะครับผม ไอ้บ่อนี้กรรมฐานน้อยนะครับกรรมฐานน้อยเพราะว่าเขาวิจัยออกมาแล้ว ไอ้ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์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 ผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ผู้เชี่ยวชาญ ไอ้กรมประมงไม่ใช่ครับผม นั่นแหละเขาวิจัยออกมาแล้วว่าตรงนี้ กรรมฐานน้อยครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูใกล้ๆเลยครับผม ถ้าเกิดเราแช่นานๆเราจะเหนื่อยนะครับผมเพราะว่าเหงื่อเรามันจะออกใต้น้ำนะครับผมเราจะเหนื่อยมากแล้วเราก็ต้องไปอาบน้ำเย็นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาแช่เต็มที่ก็ได้ประมาณสัก3รอบครับเพราะเหงื่อมันจะออกหมดตัว ใช่ นี่ครับผม อันนี้เขามาจากต่างจังหวัดหมดเลยครับผม อันนี้บ่อรวมนะครับบ่อรวมแล้วก็จะแช่นี้ต้องขออนุญาตจองคิวนะครับผมจองคิวแล้วก็ไปลงทะเบียนคนยากจนนะไม่ใช่ครับผม ลงทะเบียนที่ว่าจะมาอาบน้ำครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวลุงจะลง YouTube เดี๋ยวเข้าไปดูใน YouTube มี ทั้งเฟซทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เลยครับผม นี่ครับผม เมื่อก่อนจะเป็นบ่อกลมนะครับจะเป็นบ่อกลมบ่อปูนสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ปูด้วยกระเบื้องสีฟ้าๆสมัยก่อนตอนที่ผมยังเคยเป็นหนุ่มๆนะครับผม ห้วยนี้มันจะตื้นมากนะครับผมมันจะเกือบเสมอกับบ่อนี้นะครับผมเดี๋ยวนี้มันลึกมากเมื่อก่อนพวกผมอาบน้ำเสร็จแล้วพวกผมก็จะโดดลงในบ่อนี้ครับผมใช่แล้วก็บ่อไอในห้วยนี้แล้วก็ห้วยนี้โคตรเย็นเลยครับเย็นเจี๊ยบเลยครับไอที่ร้อนก็ร้อนจี่เลยครับไอที่ก็เย็นก็เย็นเจี๊ยบเลยครับปลาเพียบเลยครับเพื่อน ปลาเพียบเลยครับ นี่ครับไม่มีใครมากล้าจับนะครับปลายังอยู่อุดมสมบูรณ์ด้วยปลาทั้งนั้นเลยครับผมปลาเป็นปลานะครับผมปลา ไม่ใช่ปลาหมอคางเหลืองนะครับผมอันนี้ปลาซิวปลาสร้อยแล้วก็ปลาเวียนก็มีครับผม หมุนเวียนกันไปครับผม คนที่อยากจะจับปลานะครับไม่ต้องมานะครับตรงนี้นะครับเขาไม่ให้จับนะครับผม เพื่อนผมที่ชอบจับปลานะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวให้พวกคุณให้น้ำลายไหลเล่นนะครับผม ผู้ที่ชอบทอดแหนะครับผมแล้วก็ทอดกระทะอะไรพวกนี้ครับผม นี่ครับ มาที่กรม อุทยานเลยครับผมแล้วคุณก็จะโดนจับนะครับผม นี่ครับปลาเพียบเลยครับผม ปลาเป็นปลาครับผม ไม่ใช่ปลาพิรันย่านะไม่มีครับผมเขาว่าไม่ปล่อยอันนี้ปลาธรรมชาติครับผม ถ้าคุณมาที่นี่คุณต้องเตรียมกระทะไว้ใบใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับผม ยาคูขลึงไว้ยาคูขลึงยาหม่องหลับป้อง แค่นี้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวต่อครับผมต่อครับผมเดี๋ยวต่อมาเราก็จะเตรียมวิ่งครับผม